เนี่ยนะคะแหวนนี้เขาเรียกว่าแหวนซ้อม
ใช่ค่ะ อาจจะแบบว่า
ซ้อมเหรอ
คือซ้อมไว้ก่อนคือเบาๆไงจะแบบว่าแหวนจริงวันแต่งจะต้องไม่
แต่เขาบอก ค่ะ
ต้องใหญ่กระลัดใหญ่
ธรรมดา
ต้องใหญ่กว่านี้
กว่านี
แต่แค่ซ้อมๆนี่เขาบอกว่าโอ้โหฝนที่รับไปนี่ก็แบบปลาบปลื้มใจ
ยิ้มหน้าบานเลยนะคะล่าสุดในอินสตาแกรมเหมือนก็มีการไปแย่ๆนะเมื่อไหร่จะมาขอสักที
อ่า
คนที่แย่น่ะไม่ใช่ใครคุณฝนแฟนไปถ่ายชุด
อืม ค่ะ
wedding ใช่ไหมเสร็จแล้วก็แบบว่าชุดพร้อมแต่ก็รอแบบว่า
อืม
เราเจ้าบ่าวม
เหมือน รอเจ้าบ่าวมาข
เราจะบ่าว
า
อแล้วก็คือแบบว่าไป คือไปแซวแฟนตัวเองไว้ไง
ค่ะแล้ว
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาหรือยังสำหรับคู่นี้
ก็น่าสิต้องถามตัวฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยว่าถึงเวลาแล้วกันนะคะแต่ว่าชุดนี้ก็ได้อยู่นะพี่อาร์ต
ไปเลยค่ะขอแต่งเลยว่าแต่จะขอไหมล่ะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงว่าทำไมมาเป็นลุคแบบลุคคุณชายเลย
ครับ วันนี้จริงๆเป็นร้านกิจกรรมเปิดร้านสูทครับสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะครับวันนี้ก็มาเดินแบบให้เป็น เราเป็นเขาเรียกแนว black แนว black คือแนวหรูๆเป็นผมแบบจะเห็นผมจะเป็นแบบ wet look เลยอะไรอย่างเงี้ยครับอือหือ ครับ
ผ่านเข้าประเด็นเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่าครบรอบกับพี่น้ำฝนแล้วว่ามีการซื้อแหวนให้กันอะไรยังไง
ครับ ไม่ได้ จริงๆมันจริงๆคือไอในอินสตาแกรมเนี่ยเราส่งไปถามเขาเฉยๆว่าสวยไม่สวยแต่ว่าปรากฏว่าไปไปมาๆเราก็ลงมติความเห็นกันว่า ถ้าทำแหวนเนี่ยเรากลัวเวลาเราไปกองถ่ายอะเวลาเราถอดแล้วเรากลัวหายจริงๆไม่ได้กลัวใครขโมยนะแต่เวลาเราถอดล้างมือถอดล้างมือที่อ่างน้ำอาจจะเป็นคนอื่นมาหยิบไปหรืออะไรเงี้ยไม่ได้โทษทีมงานหรืออะไรเงี้ยก็เลยลงมติว่า หนูอยากได้อะไร พี่อยากได้อะไรต่างคนต่างซื้อให้กันอะไรเงี้ยครับอือฮึ
แหวนวงนี้ถือว่าเป็นแหวนมั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆเราเคยทำแหวนแบบนี้วงคู่กันแล้ววงหนึ่งเราก็เลยเราจริงๆมันมีวงแรกแล้วครับจริงวงที่สองมันก็คือการที่แบบว่า เหมือนทำซ้ำๆอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบ เห็นเขาบอกว่าบ่นอยากได้กระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยเราบอกอยากได้กระเป๋าก็ซื้อสิอะไรอย่างเงี้ยครับผู้หญิงไม่มีอะไรหรอกมีกระเป๋ามี อะไรอย่างเงี้ยแค่เนี้ยครับ
สรุปซื้ออะไรให้
กระเป๋าฮะ
อ๋อ
กระเป๋า
ค่ะแล้วอย่างแหวนนี่ทำเหมือนกันไหมคะ
แหวนทำเหมือนกันเลยครับมันจะมีก่อน
ใช่วงที่อยู่ในอินสตาแกรมป่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้วงก่อน
เห็นบอกว่าตั้งแต่เรื่องที่ผ่านมากลับมาครั้งนี้คือแบบรักกันมากสุดเลย
ครับ จริงๆแล้วก็เหมือนเดิมครับแต่ว่า เพียงแต่ว่ามีคนสนใจมากขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วที่ข่าวล่าสุดเลยที่บอกว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายอยากอุ้มหลานแล้วมีข่าวออกมา
คนที่อยากอุ้มคือผมไม่ใช่พ่อแม่ <laughs> คือผมคือต้องบอกก่อนนะว่าปีนี้ผม30แล้วแล้วคือเพื่อนเนี่ยคือเพื่อนที่รุ่นเดียวกันเนี่ยเขามีลูกกันหมดแล้วซึ่งแบบ ในอินสตาแกรมจะเห็นว่าผมแอบไปอุ้มเด็กอุ้มลูกเพื่อนจนบอกว่า ทำไมพี่ชายไม่ยอมมี เฮ้ยมีเดี๋ยวผมมีเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก็พูดขำๆกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวพี่อาร์ตเองมีโครงการที่จะแต่งในปีนี้ป่ะ
โอ้ยังครับจริงๆต่ำๆก็น่าจะอีก2ปีต่ำๆเลยนะ2ปีแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็อาจจะมีเลทนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เห็นน้ำฝนแซวว่า
เพราะอะไรอะครับ
เห็นน้ำฝนแซวว่าเขาแบบเมื่อไหร่จะไปขออะไรแล้ว
เขาแซวจริงเขาดูเรื่องหงสะบัดลายแหละครับแล้วก็แบบว่าเราก็จะแบบขอเมื่อไหร่ก็แต่งงานกับพี่นะเนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยแบบดูอ่านดูละครและอินก็จะโทรมา ดูละครป่ะเนี่ยขอแต่งงานคนอื่นจังเมื่อไหร่จะขอหนูอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยเขาจะอินเขาจะอินเขาจะอินครับ
เรากดดันไหมอะคะ
ไม่ครับไม่ครับจริงๆฝนเขาเป็นคนเข้าใจพอ จริงๆฝนเป็นคนที่เข้าใจผมพอสมควรนะว่าผมก็บอกชัดเจนว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมแต่งปุ๊บอะ เลิกทำงานเลยนะ เตรียมตัวเป็นแม่เลยนะอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าเขาก็ยังสนุกกับงานเขาอยู่เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมไปขอแต่งงานปุ๊บนะ
แต่ว่าต้อง
เขาอดทำงาน
เลิกทำงานแหละ
แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นแล้วเนี่ย
ก็คง ไปมีลูกก่อนมั้งครับแล้วแล้วค่อยกลับมาทำงานถ้ายังมีตำแหน่งให้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถามถึงเรื่องละครนิดนึงตอนนี้ก็เป็นเหนือเมฆสอง
ครับ เหนือเมฆสองกำลังจะ on ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เหนือเมฆสองจริงมาส่งต่อให้หมากครับนี่เราภาคหนึ่งเราเล่นมาเต็มเรื่องแล้วภาคนี้ก็คือพี่นกให้ความกรุณามากกว่าจริงๆไม่มีตัวเราเลยก็ได้แต่พี่นกเขียนบทขึ้นมาให้เราไปส่งต่อให้หมากปริญก็คือ12ตอนก็คือของผมจะเป็นเคสใหญ่ใหญ่มากในเรื่องครึ่งเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเคสที่ผมต้อง เป็นอะไรต้องไปดูต้องไปติดตามดูว่าเรื่องราวมันจะเป็นไงทำไมถึงผมถึงเป็นเคสใหญ่ในเรื่องอะไรเงี้ยครับ
ออนเมื่อไหร่เอ่ย
น่าจะเร็วๆนี้นะครับพรุ่งนี้เลี้ยงปิดกล้องแล้วพรุ่งนี้เลี้ยงปิดกล้องแล้วครับครับ
อาร์ตครับขอถามย้อนไปนิดนึงเรื่องแต่งงานเรามองไว้ไหมว่าจะให้เวลาฝนเขาทำงานไปอีกกี่ปีดี
ครับ คือจริงๆถ้าเกิดขอแต่งงานแล้วผมก็คงแบบ คงให้พักสักพักหนึ่งอะครับคงให้พักสักพักหนึ่งก็ปี2ปี3ปีรอให้แบบถ้าเกิดจริงๆถ้ามีลูกจริงก็คงแบบสักพักหนึ่งให้ค่อยๆกลับมาทำงานอะไรครับให้ดูแลอะไรครับ
แล้วผลเขาโอเคไหมพี่
โอเคครับเพราะผลเขายังสนุกกับงานเขาอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วคือ เขาก็มีภาระของเขาที่ต้องทำเหมือนกันเมื่อไหร่ที่เขาหยุดงานเราก็ต้องเป็นคนดูแลอะไรเงี้ย ครับ
เองเนี่ยมีเล็งธุรกิจส่วนตัว
ตอนนี้กำลังจะทำครับกำลังเนี่ยพรุ่งนี้จะไปดูครับกะว่าจะทำกำลังไปคุยเรื่องครีมทาตัวอะไรอย่างเงี้ยครับกับ คนที่รู้จักแล้วก็ตอนนี้หุ้นกันจะทำร้านกาแฟในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับกะจะเปิดหลายๆหลายๆมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เอาขนมของฝนไปลงด้วยไหม
ก็คงทำอะครับคงทำไปด้วยครับคงเอาคุกกี้ไปวางด้วยอะไรวางอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้ก็ มันเป็นเหมือนรายได้เสริม รายได้เสริมของที่เขาจะไปทำในส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือหุ้นกันหรือเปล่า
หุ้นกันครับหุ้นกันครับครีมอะไรอย่างเงี้ยหุ้นกันครับ
บอกว่าข่าวบอกว่าตอนนี้ที่พี่
วางรากฐาน
firm หุ่นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหนังสือแบบว่าได้ถ่ายหนังสืออะไรอย่าง
ครับ จริงๆผม บอกเลยว่าที่ผมกลับมาฟิตหุ่นรอบเนี้ย
ค่ะ
กะขายลุคนี้เลย
อ๋อ
กะขายลุคนี้เลยคือ เซ็กซี่ healthy และเซ็กซี่เนี่ยอาจจะมีบ้างที่ถ่ายอะไรครับแต่ healthy นี่คงปีหน้าหรือปีต่อๆไปคงได้เห็นเยอะครับเพราะ ว่าจะให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็โดนแต่ละครบู๊ตลอดเลยใช่ไหมครับ ละครบู๊มันต้องมีถอดเสื้อนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆเราสู้เด็กๆไม่ได้เดี๋ยวนี้เด็กๆหล่อหล่อกว่าเราอะไรเงี้ย
เน้นเบอร์
ก็เลย
เน้นเบอร์
จะคิดว่าจะมาขายตรงนี้แทน
ได้ครับ
แต่ว่า feedback ที่ผ่านมาค่อนข้างดีใช่ไหมประมาณลุคนี้
ดีครับดีครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบว่า ไอดอลของเด็กๆเด็กๆหลาย ๆ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นฟิตเนสนะครับอะไรอย่างเงี้ยอือหือครับ ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปแป๊บ
แย่